สวัสดีครับทุกคนครับเรามาชมเกมกันแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกกันต่อนะฮะในคลิปนี้จะพามาดูการแข่งขันซีซั่นที่ 31 นะครับเป็นซีซั่น full ทีมชาติครับช่วงนี้ก็เป็นรอบคัดเลือกอยู่นะฮะแต่ก็เข้มข้นขึ้นทุกขณะฮะและที่สำคัญในคลิปนี้นะครับจะพามาชมคู่ที่น่าดูทีเดียวครับทีมชาติไทยนะครับพบกับแชมป์โลกล่าสุดอย่างฝรั่งเศสครับ
สวัสดีครับ รัฐภูมินะครับ วันนี้มาเล่นทีมชาติไทยครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมสตางค์มาจากคลับเดอะก็อตฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะครับฝั่งช้างศึกทีมชาติไทยของคุณออสนะครับมากับแผน 4-2-3-1 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์นะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนนะฮะพันษาเหมบูลยืนคู่กับมาเนลทอมเบียครับแบ็กซ้ายเป็นฟิเจเพเยอร์สบอลทองครับธีรทรบุญมาทันแบ็กขวาเนเดบดินวีระวัฒโนดมนะครับ มิดฟิลด์ตัวกลาง2คนสารัตอยู่เย็นกับพิธิวัฒน์สุขสิทธิ์จมกุลครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายสัสลักษณ์ไหประโคนนะฮะฝั่งขวาสุภโชคสารชาติครับมิดฟิลด์ตัวลุกชนาทิพย์สงกสินแล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับฝั่งแชมป์โลกฝรั่งเศสของคุณสตางค์นะครับผมมากับแผนของซานโตสครับ 4-3-1-2 นะฮะผู้รักษาประตูเป็นอุโกโยลิสนะครับแล้วก็ใส่เซนเตอร์แบ็กมาถึง 4 คนนะฮะก็มีอับดุลดิอาโลเคมองลองเล่ซามูเอลอุมติตี้แล้วก็อเล็กซานเดอร์ชีกูนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง 3 คนครับ เอ็งโกโลกองเต้นะครับเอดูอาโดคามาวิงกาแล้วก็พอลป็อกบาครับอังโตนกิสมันเนี่ยวันนี้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวลุกนะครับส่วนคู่สุน่าก็หลีกทางให้คาริมเบนเซม่ายืนคู่กับคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ชื่อชั้นของนักเตะแล้วก็ค่าพลังทีมรวมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับท่านผู้ชมแต่ว่าผลการแข่งขันแล้วก็รูปแบบของเกมจะเป็นยังไงครับมารับชมกันนะฮะท่านผู้ชมเอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของทีมชาติไทยเป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับวันนี้มากับชุดสีเข้มครับส่วนฝรั่งเศสนะครับมากับชุดเสื้อสีขาวนะฮะ จังหวะแรกนะครับจะไหลมาด้านขวานะครับให้กับนฤบดินทร์ที่เติมขึ้นมาครับแต่ว่าโดนสกัดไปแล้วโยนยาวเลยครับฝรั่งเศส speed หนีครับเอ็มบัปเป้ speed หนีพันษาแล้วเปิดตัดเข้ามาเบนเซม่าเข้าฮอตเรียบร้อยแล้วครับ 1-0 โอ้โหเพียงแค่จังหวะแรกการทำเกมลุกครั้งแรกของคุณสตางค์ครับทีมชาติฝรั่งเศสขึ้นนำไปแล้วครับ ดูครับนักเตะระดับเอ็มบัปเป้ครับโอ้โห speed หนีพันษาจะไปเหลืออะไรครับแล้ว ทอมเบียก็ สไลด์คนละทางเลยครับท่านผู้ชมเบนเซม่าเข้าฮอตไปอย่างง่ายดายครับ ดูฮะ โอ้โหจังหวะแรกก็โดนเลยครับทีมชาติไทย กวินก็ปิดมุมไม่ทันครับ 1-0 ครับฝรั่งเศสขึ้นนำทีมชาติไทยไปแล้วครับ จากคาริมเบนเซม่าครับนาทีที่ 7 ครับเข้าทำครั้งแรกก็เป็นประตูไปเลยฮะ แต่ก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปครับ ทีมชาติไทยโยนยาวครับเป้าหมายอยู่ที่ธีรศิลป์ฮะไม่ถึง บอลกลับไปเป็นของฝรั่งเศสอีกแล้วครับ กองเต้ ของเต้เจยแล้วสารัตปั๊มได้ครับแล้วมีโล่งครับท่านผู้ชมไหลแทงมาให้กับธีรศิลป์จ่ายแรงไปหน่อยครับสารัต โอ้โหนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยนะฮะในช่วงต้นเกมครับแต่ว่าอ้าวแล้วเปิดยาวมาเกือบหลุดอีกแล้วครับเบนเซม่าแต่ว่าล้ำหน้าไปครับแม่ประกบไม่ได้ครับทอมเบียดูฮะยืนห่างครับ โยนมาแล้วหลุดเลยครับยังดีที่ เบนเซม่ายืนล้ำเหลื่อมไปนิดนึงนะฮะ ไม่งั้นอาจจะโดนอีกลูกนึงครับ นฤบดินทร์ครับเล่นสั้นๆต้องระวังเบนเซม่านั่นแหละครับหมาดักแล้วฮะเบนเซม่าขโมยไปแล้วครับแต่ว่ายังดีที่ทอมเบียครับมาช่วยแก้ตัวให้เพื่อนได้สำเร็จครับต้องระวังให้ดีนะฮะจังหวะฟรีคิกแล้วเล่นสั้นๆแบบนี้ครับ ขึ้นเกมด้านซ้ายบ้างครับทีมชาติไทย สัสลักษณ์ พิธิวัฒน์ ชนาทิพย์ขอบอลครับชนาทิพย์หมุนหนึ่งรอบให้กับสารัตครับโอ้โหเห็นเพื่อนเติมด้านซ้ายสุดเลยครับเบิ้ลมาให้กับธีราทรเอาบอลลงได้สวยครับแล้วตวัดด้วยซ้ายเท้าข้างที่ถนัดแต่ว่าไม่แม่นครับไปเข้าทางลองเล่เอาละครับฝรั่งเศสตัดได้ต้องระวังให้ดีครับมีฉลับนิดนึงครับแต่ก็ลองเล่เสียบอล2จังหวะต่อครับธีรศิลป์ได้บอลให้กับพิธิวัฒน์ครับไหลมาให้กับชนาทิพย์ไม่ยิงครับตวัดมาให้กับธีรศิลป์ล็อกนิดนึงแล้วก็โอ้โหพิธิวัฒน์ยิงติดบล็อกซ้ำอีกทีนึงติดเซฟโอ้โหมงเคลียร์ครับเอาละครับมาเข้าทางเจ้าเจมาที่ธีรทรครับขอปั่นด้วยซ้ายไม่ปั่นครับท่านผู้ชมชนะทิพย์ชงให้กับธีรทรอีกทีหนึ่งไม่ยิงครับท่านผู้ชมแหมโอ้ใจเย็นไปหน่อยครับคุณออส ปั่นได้ยังไม่ปั่นนะฮะ เสียบอลไปแล้วครับเอาละฮะต้องระวังครับต้องระวังให้ดีฮะจังหวะเกมลุกนะครับนักเตะเนี่ยห่างกันเหลือเกินนะฮะท่านผู้ชมหลายแทงมาครับดูครับ <laughs> ยังดีที่ธีรทรยังพอสู้ได้ครับ Featured Players บอลทองครับแหม โอ้โหธีรทรกับ สุประโชคนะฮะเป็น Featured Players บอลทองครับ2คนในทีมชาติไทยของเราชุดนี้ครับไหลไปเอ็มบัปเป้ไม่ทันครับกวินออกมาตะคุบบอลได้สวยครับ คุณออสต้องมาลองทำเกมด้านขวาดูบ้างนะครับเพราะว่านักเตะที่พอจะสู้ได้ก็คือสุประโชคเนี่ยนะครับผมเป็น Featured Players นักเตะไทยที่ speed เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์เกมนี้นะฮะได้บอลแล้วโยนเข้าไปแล้วครับ <laughs> ธีรศิลป์วอลเล่ลมครับท่านผู้ชมไม่โดนบอลครับไม่ผ่านอุมติตี้ สุประโชคเนี่ย speed ถึง 97 นะฮะ speed ต้น 99 ครับนี่เป็นนักเตะไทยคนแรกในโลกนะฮะที่มี speed มีความเร็วสูงขนาดนี้ในเกมนี้นะฮะท่านผู้ชมในประวัติศาสตร์เกมตั้งแต่ winning เลยฮะ <laughs> สุดยอดจริงๆอย่างเป็นทางการนะฮะ เอาละครับมาทำเกมด้านขวาครับชนาทิพย์เอ้าโดนดักแล้วก็เดียโลดักไปได้ครับเอาละครับเบิร์นไว้ครับคุณสตางค์มาด้านขวาสุดเลยฮะ ชิกูครับยกมาให้กับเอ็มบัปเป้ครับธีรทรจะ speed ทันหรือเปล่าครับไม่ทันอยู่แล้วแต่ว่าจะดักได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้โอ้โห speed ไปแล้วตัดเข้าไปแล้วหูยผ่านหน้าประตูไม่มีใครเข้าฮอตครับกิสมันเติมขึ้นมาก็ไม่ถึงบอลครับหมดเวลาการแข่งขันครับก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้เลยนะฮะทีมชาติไทยครับดูครับครองบอลถึง 60% ครับท่านผู้ชมแม่ครองบอลเยอะกว่าฝรั่งเศสครับโอ้โหเหลือเชื่อ ดูฮะครองบอล 60% ครับแต่ว่า ยังไม่มีสกอร์นะฮะท่านผู้ชมอ้าวมีการเปลี่ยนตัวสำรองแล้วครับ จริงๆเราเห็นธีรศิลป์หัวเขียวปังเลยนะครับไม่ใช่แมลงวันนะฮะฟิตนะครับผมแต่ว่าก็ถูกถอดออกไปนะครับส่งทางฝั่งของ สุพนัทเหมือนตานะฮะมาเป็นหน้าเป้าครับอ้าวแล้วก็ถอดพิธิวัฒน์ออกไปนะครับส่งทิติพันธ์ลงมานะฮะก็คงพยายามคะนักเตะกันไปนะครับก็เป็นสีสันเป็นอรรถรสอีกรูปแบบหนึ่งของทัวร์นาเมนต์เราครับเอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ เปลี่ยนไป2คนนะฮะทีมชาติไทย เอ็มบัปเป้ครับเจอกับทิติพันธ์โอ้โหพลิกหลบแล้วพิติพันธ์ครับยังพัวพันอยู่ ยังได้อยู่ครับฝรั่งเศสอ้าวจ่ายเสียแล้วครับเอาละครับทีมชาติไทยตัดได้แล้วครับพรรษา ความสามารถของนักเตะเป็นรองนะฮะเพราะฉะนั้นต้องพยายามครองบอลแล้วอยู่ให้ห่างตัว ฝรั่งเศสให้มากที่สุดนะฮะ ไม่งั้นอาจจะโดนเบียดโดนกระแทกหรือว่าครองบอลไม่อยู่กับเท้าแล้วเสียบอลง่ายครับเปิดมาด้านซ้ายสุดเลยครับ ศศลักษณ์ทิติพันธ์แล้วแทงมาให้กับชนาทิพย์โอ้โหดูความเร็วของชนาทิพย์ครับเล็กแต่จี๊ดครับท่านผู้ชมชนาทิพย์ไปแล้วครับแล้วโหตอกส้นมาให้กับศศลักษณ์โยนเข้าไปแล้ววันแรกโอ้โหไม่โดนบอลอีกแล้วครับลูกกลางอากาศเนี่ยเสียเปรียบนะฮะสุพนัทครับยังไม่โดนบอลเลยนะฮะอ้าวแล้วเอ็มบัปเป้ครับหลุดเลยครับท่านผู้ชมทอมเบียร์เอามาอยู่ครับพรรษาด้วยแล้วยิงติดเสาโอ้โห โคนเสาช่วยชีวิตทีมชาติไทยครับท่านผู้ชมมาเกือบไปแล้วฮะนี่แหละครับความสามารถแล้วก็โอ้ค่าพลังของนักเตะมันคนละชั้นกันนะท่านผู้ชมต้องใช้จังหวะเข้าสู้ครับ แม่ไปด้านขวาครับ สุภโชค เก็บบอลไม่ได้ครับเป็นบอลของฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งครับเอ็มบัปเป้เจอประกบ 2-3 คนครับต้อง3ครับถึงจะเอาได้ครับอ้าวแล้วเอ็มบัปเป้ก็ไปเอาคืนมาได้แต่ว่าสุพนัทดักได้ครับแต่ว่าจ่ายไม่ดีครับไปเข้าทางฝรั่งเศสอีกแล้วกิสมันพลิกครับพลิกครับโชว์แล้วฮะตอนนี้จะแหวกไปเอง <laughs> แหวกกองกลางดื้อๆครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ผ่านครับทิติพันธ์เอาละฮะจะสวนกลับบ้างครับสุภโชค speed แต่ว่า speed ไปเจอดิอาโลครับเอ็มบัปเป้พลิกได้อองตวนกรีซมันน์ยิงชนเสาอีกแล้วครับโอ้โห โอ้เสาซ้ายเสาขวาครับคนเสาช่วยทีมชาติไทยอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ยังครับยังห่างแค่1ลูกครับท่านผู้ชมยังพอสู้ได้ครับเหลือเวลา 20 นาทีครับสารัตวางยาวมาด้านซ้ายครับสัสลักษณ์จับบอลได้แล้วข้างหน้ามีสุพนัท ตัดสินใจโยนครับท่านผู้ชมโอ้เล่นบอลโยนแบบนี้ รูปร่างก็เสียเปรียบอยู่แล้วนะฮะ แต่ก็ยังได้อยู่อีกครับจังหวะนี้เอาละครับ มีฟาวเกิดขึ้นนะฮะจริงๆฟาวตั้งแต่ช่วงจังหวะธีรทรแล้วนะฮะเดี๋ยวดูภาพช้าครับ ดูครับธีรทร speed มาแล้วโดนกระแทกก็ล้มไปทั้งคู่นั่นแหละครับแต่ว่าผู้ตัดสินมองว่าฝรั่งเศสฟาวครับ แต่ระยะค่อนข้างไกลนะฮะ เอาละครับในช่วงท้ายเกมต้องกดหยุดเกมอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ จะปรับทัพยังไงครับเอาละครับส่งเอกนิษฐ์ปัญญานะครับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ถอดศศลักษณ์ไหประโคนออกไปนะฮะโควต้าสุดท้ายของทีมชาติไทยครับ เปลี่ยนครบแล้วนะฮะ ต้องมาดูฝั่งของฝรั่งเศสของคุณสตังค์นะครับจะมีเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะ เหลืออีก15นาทีเท่านั้นครับ จังหวะฟรีคิกครับเล่นสั้นๆทิติพันธ์ยิง โอ้ก็ต้องลองส่องนะฮะ ในจังหวะเคลียร์สั้นๆแล้วลองส่องด้วยขวาครับ แต่ว่าโอ้อย่างที่บอกครับ ความสามารถของนักเตะค่อนข้างที่จะ เทียบกันยากนะฮะต้องใช้จังหวะฮะ อ้าวกิสมันได้บอลครับคืนมาหลังสุดเลยฮะคุมดิตี้คามาวิงกา ยัดไปให้กับเอ็มบัปเป้ฝากไว้ที่กิสมันเล่นเป็นสามเหลี่ยมให้กับชิลูครับลงมาใหม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าไปเข้าทางธีรทรเอาละครับเหลือ10 นาที อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ห่างกันแค่ลูกเดียวฮะแต่ว่าขึ้นเกมไม่ได้ครับทีมชาติไทยแต่ว่าตัดได้ครับ ทิติพันธ์ลงมารู้สึกว่ามีส่วนร่วมกับเกมพอสมควรเลยทีเดียวนะครับจังหวะตัดเกมแล้วก็จังหวะเคลื่อนเกมลุกของทีมชาติไทยครับสารัตครับมาให้ด้านขวานฤบดินทร์เติมขึ้นมาครับเอาละครับสุภโชคใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ครับสปีดไปแล้วโอ้โหโดนลองเล่กระแทกครับท่านผู้ชมความเร็วเนี่ยมีนะฮะแต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยสู้ไม่ได้ครับ ยกยาวเลยครับเดียโลแล้วแม่นซะด้วยครับเอ็มบัปเป้เจอกับทอมเบีย จังหวะนี้ทำได้สวยครับทอมเบียเอาละฮะเป็นจังหวะของทีมชาติไทยบ้างแต่ก็ขึ้นบอลไม่แม่นครับ แม่เอาและดักไม่ได้ด้วยครับชนะทิพย์ โอ้ชนะทิพย์ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่นะฮะทดเวลา1 นาทีเท่านั้นนะฮะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนี้ครับเอ็มบัปเป้โอ้ส่งท้ายครับท่านผู้ชมโอ้โห จะแพ้ลูกเดียวก็แพ้2ลูกไปเลยครับ ชิลูครับลงมาใหม่ก็แอสซิสต์ไปครับดูฮะเล่นเป็นสามเหลี่ยมนะฮะนี่เป็นกลยุทธ์ของซานโตสอยู่แล้วครับแผนนี้ ดูครับ เรียบร้อยเลยครับล่อเป้าเลยฮะเอ็มบัปเป้ จังหวะเกมก็พอใช้ได้แล้วนะฮะแต่ว่าความห่างมันอยู่ที่ความสามารถของนักเตะนะฮะ เวลาจังหวะเข้าจบหรือว่ายิงไกลเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่า มันเป็นนักเตะระดับบอลขาวส่วนใหญ่นะฮะก็แพ้ไปครับทีมชาติไทยนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกอรรถรสหนึ่งนะฮะของทัวร์นาเมนต์ full ทีมชาตินะฮะ ก็สกอร์รวมนะครับคู่นี้อีกแมตช์หนึ่งนะครับฝรั่งเศสก็ย้ำชนะไป 2-0 นะครับสกอร์รวม 4-0 นะฮะเป็นฝรั่งเศสนะครับเข้ารอบไปนะครับส่วนทีมชาติไทยของคุณออสนะครับก็ตกไปสายล่างไปเจอกับอังกฤษนะครับไปแก้ตัวอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ